กดไลค์กดแชร์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่เป็นป่า
ต้องทำว่าอะไรคะ
ป่า
วาดปลาเหรอ ปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาสีเล็ก
ปลาสีเลดมันชื่อว่าปลาอะไรเอ่ย หึ อันนี้อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรไหนอธิบายให้เพื่อนๆฟังสิ
ถน น
นี่คือถนนเหรอ
ใช่
สีบลูนี่คืออะไรคะ
ถนน
ถนนแล้วอันนี้คืออะไร
อ่านปลา
อ่างปลา และสีเลดนี่คืออะไร
ปลา
ปลา ชื่อปลาอะไร
ปลาแดง
ปลาแดง มันมีเหรอว่าชื่อปลาแดงมีเหรอคะ
ใช่
แล้วตรงนี้มันคืออะไร หนูว่าเนี่ยคืออะไรคะ
คือ
หนูว่านี่คืออะไรคะ
นี่เหรอ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคืออะไรคะ
ถนน
สวนอะไร ที่หนูบอกแม่
สวนสาธารณะ
อ๋อสวนสาธารณะ ที่ไปปั่นจักรยานไปวิ่งกับพ่อกับแม่ใช่ไหม
แบบ แบบมีสไลเดอร์
อ๋อ อันนี้สีกรีนนี่คืออะไรคะ
คือ
สีกรีนนี่คืออะไรเอ่ย
เลี้ยวทางไปตรง
อืม สีเลดนั่นคืออะไรนะ
ป่า
ปลา ทำไมปลามันเป็นอย่างนั้นนะ
มันถนน เป็นป่าแบบนี้นี้
หรอ อันไหนน้องทามลองวาดรถอ่ะ โอเคสวนสาธารณะพอละ ไหนน้องทาม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องจะว่านี่ก็ ต้นไม้เนี่ยต้นไม้อีก
เอาวาดต้นไม้นะคะวาดต้นไม้โอเค
คน
ฮะ
คน
วาดคนด้วยอ่ะโอเควาดคนด้วย ไหนคะโชว์หน่อย อันไหนต้นไม้ไหนชี้ชี้
นี่
โอ้ไหนคนน่ะค่ะคนอยู่ไหนคะ คนยังไม่วาดเหรอคะ
เนี่ยน้องวาดหัวแล้วแต่ยังไม่วาดขา
อ่าน้องวาดขาหน่อยลูก
วาดมือ มือ มือ ขา ขา
โอ้หนูวาดคนเก่งมากอะลูก โอ้คุณผู้ชมนี่คือแขนนะคะ แขนสองอันจริงด้วย อันนี้คือขา มีสองขาจริงด้วยอ่ะตบมือให้น้องทำหน่อยเร็ว โอ้ good job มันสุดยอดมากเลยอ่ะลูก นี่แม่ยังไม่เคยสอนวาดเลยทำไมหนูวาดเป็นอ่ะ โอ้โห
ถ้าไปโรงเรียนตอนเป็นเด็กๆนะ
เราทำเป็นนี่เราทำโตแล้วใช่ไหมลูกอ๋อทำโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ
ใช่ แม่ก็บอกว่าอุตส่าห์เป็น
เหรอ แล้วเมื่อไหร่คุณแล้วเมื่อไหร่คุณจะกินเสร็จนะลูก
เออต้องมาโชว์
คุณทีม
นี่รถจ้า
อ่าอ่าเอามาโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
จ้า รถจ้า
อันนี้รสอะไรคะ
รถจ้าโอ้
รสลาบ
นั่นเลยเอาอันนี้มาโชว์กันอันนี้เลย
เหรอ โอ
ดูว่าเรื่องก้อ้นรถเรื่องก้อนหินดูให้ดู
อ่ะ อ่ะ
แม่ยังไม่เคย
คุณผู้ชมก็ยังไม่เคยดู
เอาก้อนออกก่อน
คุณผู้ชมก็ยังไม่เคยดู
มันแม่ต้องเอาก้อนออกก่อน
นี่ไงแม่มองเห็นแม่มองเห็นอยู่เนี่ยเห็นไหม อ่ะน้องน้องทามวาดให้แม่ดู
เพราะว่ามันมีอะไร
อ่ะ คุณผู้ชมก็อยากดูน้องทามวาดรถเลื่อนก้อนหินด้วยไงลูก
นี่คือที่เรื่องก้อนหิน
อันนั้นมันคืออะไรคะ
ที่เรื่องอันนี้คือที่เรื่องก้อนหิน
อ๋อ คืออะไรอ่ะ วิธีการวาดรูปแบบไหนอะคะ เทคนิคเหรอ เหรอคะ
นี่เป็นเป็นทางอันนี้มันเป็น ที่เลื่อนก้อนหิน
อ๋อ
มันก็เหมือนสะพาน แล้วก็เหมือนที่ ต่อรถลาก
อืม อะไรเนี่ยรถเลื่อนก้อนหินเป็นยังไงไหนวาดให้แม่ดูหน่อย โอ้อันนั้นคืออะไรคะ
ล้อ
อ๋อล้อว้าว
แม่ทำไมมันไม่กอดแล้ว
แล้วหนูกินช้าลูกหนูรีบกินสิ
ที่แบ่งขนมกับกรอบให้
เหรอคะ เก่งมาก รถมีล้อเดียวเนี่ยเหรอลูก
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเพราะว่าตรงนี้เกิด
อ๋อ
จังกับก็อยู่นะแม่ โอ้
โอ้ล้อมีสองล้อแล้
สมัยอยู่
ว ฮะ สวยจัง อืมมีหลายล้อเลยเหรอคะลูก
แม่ ไม่มีหลายล้อมันจะวิ่งไม่ได้ถ้ามีหลายล้อวิ่งได้
จ้ะจ้ะ
นี่ที่เรื่องการเห็นเดิน
อ๋อ อ๋อ แล้วตัวรถเป็นยังไงอะคะ
ตัวรถต้องมีหัวใหญ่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 
อ้าวไหนลองวาดสิลูก ว้าว อันนั้นอะไรคะ
ที่ขับ
อืม พวงมาลัยเหรอ
นี้ ใช่ อันนี้ป้ายบีบแต่
อ๋อ
อันนี้ที่นั่น
อืม อันไหนตัวรถยังไงคะ
คน
<laughs> สุดยอดเลย ว้าว โอ้ยตอนสามขวบแม่ยังวาดรูปไม่เป็นเลยลูก หนูว่า
นี่ก้อนหิน
อ๋อ ไหนตัวรถอ่ะ ตัวรถมันอยู่ตรงไหนคะ
นี่ อันนี้คือรถสอน
อืม ไอ้ที่ใส่อยู่ตรงไหนอะที่ใส่ก้อนหินอยู่ตรงไหนคะ
นี่
อ๋อ นั่นคือก้อนหินเหรอ
ใช่
อ๋อ
นี่ที่ใส่ก้อนหิน
ว้าว อันนี้เสร็จยัง โอเค บอกท่านผู้ชมสิ บอกคุณผู้ชมสิ อย่าลืม
กดไลค์
กด
กดแชร์
กด
กดช่อง
ซับ
subscribe
ให้กับช่อง
ให้กับช่อง
ทีมไท
ไทย ThemeTham Family
ม์ ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย